ลาดกระบังพระโขนงออกซ้ายลาดกระบังพระโขนงก็ให้ออกซ้าย ลาดกระบังอ่อนนุช จุดพักรถเดี๋ยวผู้รายงานเข้าจุดพักรถตรงนี้ก่อน จุดพักรถจุดพักรถจุดพักรถ ห้องน้ำติดแอร์ระบบ โซลาร์เซลล์เลยนะ ห้องน้ำเขาเนี่ยติดแอร์จากระบบโซลาร์เซลล์เลยนะ ธรรมดานะ ติดแอร์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์เลยนะ ด้วยระบบโซลาร์เซลล์เลยนะเขาเนี่ย เข้านี่ก่อน แขวงการทางพิเศษระหว่างเมืองร่วมประหยัดพลังงานพร้อมยกระดับการให้บริการด้วยห้องน้ำติดแอร์จาก โซลาร์เซลล์ เนี่ยที่มองเห็นบนหลังคาเนี่ยฮะ ผู้รายงานมองเห็นเดี๋ยวนะ ผู้รายงานมองเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะมีอยู่ทั้งหมดสิบแผงหรือเปล่า เขาเรียกสิบแผงสิบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ข้างล่างสิบข้างบนสิบเป็นยี่สิบข้างล่างสิบข้างบนสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบแผง ข้างล่างสิบ ข้างบนสิบทั้งหมดยี่สิบแผง แต่ไม่รู้ว่าขนาดขนาดมันนี่คือขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะขนาดอะ ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่ ขนาดนี้ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่ขนาดกี่วัตต์ ไม่รู้ว่าขนาดกี่วัตต์ ก็คือว่าไม่รู้ว่าขนาดกี่วัตต์ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนั่นนะแป๊บนึง ไหนฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามที่ช่อง เตยอินชัวรันพาเที่ยวชมและก็เตย YouTube พาเที่ยวชมให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะมานำ ลงให้ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม อขอบคุณมากนะครับผม มีโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ น่า น่าทำ น่ามาศึกษาทำตัวนี้ ดีมากเลย เป็นโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์